บักหอยจูบครับหอยจูบงมมาใหม่ๆครับ มาจากบ้านใดก็พ่อ
ผู้เขาวง
ภูเขาวงนะครับหอยเขื่อนอุบลรัตน์เท่านี้เนาะพ่อ
ครับ ส่วนอุบลรัตน์
อยู่ตลาดนัดบ้านเปื่อยเด้อครับมื้อนี้ งาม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 แม่เล่ามาบ่แม่นสิเป็นร้อยกิโลพุ่นติ
รถได้อยู่ดอกร้อยโล
เออ
ทั้งสอบ
ทั้งสอบพุ่นนะครับอยู่พี่ก็มี นี่ครับ หอยจี้ก็มีครับ
อันนั้นเล็บมา
เออหอยเล็บหมาเนี่ยเพิ่นเอิ้น
หอยเล็บมา
หอยเล็บหมาหน่วยใหญ่
ฮะ
โลจักบาท
อันไหน
อันนี้โรคบาดตา
เจ้าก็ถามได้ปะ นี่ดอกถามผู้
แผนกงมอย่างเดียวบ่เนี่ย
แผนกงมอย่างเดียว
เออ
หอยเล็บหมาก็น้อยไง
หอยเล็บหมาโลยี่สิบห้าบาทว่าซั่นแม่เราว่า เบิ่งในตา เบิ่งนะครับโอ้หน่วยบักใหญ่เลยเนี่ย เอาไปพัดได้นะครับ คนมักหอยเล็บหมา
โอ้จังหอยนี่ก็ยี่สิบบาทเลย
ค่ะกำลังกำลังต่อรอง
ให้ลูกก็ได้ สั่งให้ลูกเลย
คุณหลักปิดให้แล้วบอกหอยเล็บหมานะครับนี่ครับ งุ้มเอาเป็นว่าตา
งมเอา
โอ้สุดยอดดิงุ้มมือเดียวทีนี่
งมมือเดียวแล้วงมตอนเช้ากับ
ว้าวตัวแสดงว่าสิหลายเติบนี่เนาะตาเนาะ
ก็หอบเอาหอบเอาเลย
หอบเอาหอบเอาท่านครับแล้วว่า
เชียงกับขึ้นมา
นี่ครับกำลังจม
อยากจอดรถลักให้จอดที่สิบบาทใจที่สิบบาท
ตลาดนัดบ้านเปื่อยนะครับสินค้าหลากหลายอยู่เด้อ สินค้าหลากหลายอยู่เพิ่นแม่ค้าท่านได้มานะครับ
เอามาสั่งที่แต่สั่งไงบ่แม่บ่แล้ว
แม่ค้าท่านได้มา
สิบห้าโล
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพ่อน้องอาร์ต Channel YouTube เนาะแล้วก็ กับ Facebook พ่อน้องอาร์ตพาหาเงินเนาะ TikTok กับพ่อน้องอาร์ต Channel นะครับนี่ ได้บักหลายเลยพี่น้อง เราขายบ่แพงนะครับบอกหอยจูบก็ขายบ่แพง เพราะว่าเราบ่ได้ไปรับเรางุ้มไม้เองนะครับ เราเราขายบ่แพงเลย นี่ครับ อยู่ในอาคารนะครับตลาดนัดบ้านเปื่อย
อันนี้อันตาสั่งแม่ สิบห้าโล
อ๋อสั่งเลยแม่ แม่ค้ากำลังลังเข้ามาแล้วกำลังทยอยเข้ามานะครับ แม่เตี้ยเข้ามาแล้วตอนนี้ ไก่บ้านอย่างนี้นะครับ ที่ตลาดนัดบ้านเปื่อย ที่ตลาดนัดบ้านเปื่อยเด้อ แม่ค้ากำลังมาครับแม่ค้ากำลังมา หอย หอยเล็บหมาท่านแม่
หันหันหันเขาแล้วก็พลิก
เมียนคือพอเรา หันปากเขาแล้วก็พลิกลง
นะครับ เออ
พลิกทางนี้ลง
มืออาชีพก็จมซอยแม่แล้วแม่เนาะแม่เราก็หนักแล้ว
แม่นจ้ะ
หน้าแดงยังครึ่งอยู่
อันนี้สิบอันนี้สิบสองโลครึ่ง
สิบสองโลครึ่งเราน้ำสิบสองว่าแม่เราใจดีนะครับมาอุดหนุนแล้วเนี่ยเนี่ย
ว่าคือหน่วยใหญ่
ตลาดนัดบ้านเปื่อยครับ
ก็เบิ้งหัวเบิ้งผู้สื่อเนี่ยมันก็ใหญ่คือหอยผู้สื่อนี่ล่ะ
นะครับ คุณหลักคณะเพิ่นเอาเบิดเลยนะครับเพิ่นจะเอามาขายต่อนะครับ เอาพี่น้องพ่อกันมื้อนี้ตลาดนัดบ้านเปื่อยเด้อครับ
ของรักเนี่ย
ตลาดนัดตัดเป็นตลาดแรงเนาะ พ่อกันมื้อนี้สินค้าหลากหลายครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ